lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับข้อมูล 16 ตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าเกมมาในอนาคตของเกม Zenless Zone Zero นะครับ เกมใหม่ล่าสุดของค่าย HoYoverse ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าข้อมูลที่เรานำมาให้ดูในคลิปนี้ไม่ใช่ leak แต่อย่างใด แต่เป็นข้อมูลที่ทางเกมปล่อยออกมาให้เราได้เห็นทุกคนแล้ว แต่บางคนอาจจะไม่ทันได้สังเกตว่าในคลิปเหล่านั้น มันมีตัวละครพวกนี้อยู่ เราก็เลยนำมาให้ดูกันกับ 16 ตัวละครครับที่มีโอกาสลงตู้กาชาสูงมากในอนาคต แต่ก็นั่นแหละไม่การันตีว่าทุกตัวจะได้ลงตู้กาชานะฮะซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากเลย 16 ตัว ก็มาดูกันได้เลยว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผม แต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กันคนละไม้คนละมือนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ของเกม Genshin Impact Star Rail แล้วก็ Zenless Zone Zero นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายทั้ง Genshin Star Rail และสามารถเติมเกม Zenless Zone Zero ได้แล้วราคาถูกไวที่ Golden เติมเกม พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า โดยที่ทั้ง 16 ตัวละครนี้เนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นกลุ่มก๊กย่อยๆในเกมนั่นเอง มาดูที่กลุ่มแรกกันก็คือทีมปฏิบัติการพิเศษสืบสวนคดี มีตัวละครทั้งหมด 4 ตัวนะฮะตามคลิปนี้เลยนะครับ เป็นตัวละครกลุ่มแรกที่กำลังจะเข้ามาในเกมเร็วๆนี้เลย ตัวละครในทีมนี้เนี่ยเราได้เห็นหน้าตาบทบาทในเนื้อเรื่องประมาณหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ครบทุกคนนะ คนแรกคนนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ Zhu Yuan ครับหัวหน้าทีมปฏิบัติการพิเศษสืบสวนคดีเลย ตัวนี้เนี่ยก็คือ confirm แล้วว่ามาแน่เพราะว่าจะเข้าตู้มาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับในครึ่งหลังของ patch นี้เลยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นในเกมได้แล้วด้วย ในโหมดเนื้อเรื่องนะครับก็คือเหมือนเล่นได้เป็นตัวละครจริงๆตัวหนึ่งแล้ว เป็นตัวละครสายโจมตีธาตุอีเทอร์ ใช้ปืนเป็นอาวุธ ความสามารถคร่าวๆคือตัวของ Zhu Yuan เนี่ยจะมีตัวกระสุนอยู่ด้านบนซ้ายมือ และเมื่อมีกระสุนอยู่ครับเราสามารถกดโจมตีค้างเพื่อยิงปืนออกไปได้ ซึ่งในการโจมตีที่ใช้กระสุนเนี่ยจะแรงขึ้น 40% และเมื่อศัตรูติด stun อยู่เนี่ยเอฟเฟกต์ buff นี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก 40%ด้วย โอ้โห บอกเลยว่าแรงมากนะ แล้วก็วิธีได้ลูกกระสุนมาเนี่ยก็มีหลายวิธีด้วยกัน โจมตีปกติให้ครบแอนิเมชันก็ได้ กด skill E ก็ได้เหมือนกันได้ 3 ลูกต่อการกด 1 ครั้งเลยด้วย ซึ่งกระสุนเนี่ยเต็มได้สูงสุด 9 ลูกนะครับ ใช้ skill ต่อเนื่องก็ได้ ตอนสลับตัวถ้าเกิดสลับด้วย skill พิเศษเข้ามาเนี่ยก็ได้เหมือนกัน กดถ้าไม่ตายก็ได้อีก คือได้แทบทุกอย่างที่เป็น action พิเศษในเกมนี้นะ เพราะฉะนั้นวิธีเล่นของ Zhu Yuan เนี่ยก็จะประมาณนี้คือการบริหารตัวให้มีลูกกระสุนใช้ตลอดเวลา ก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้สูงมากนะฮะ และตัวที่ 2 ในทีมนี้เนี่ยก็คือ Qingyi นะตัวนี้เนี่ยก็น่าจะมาใน patch หน้านะ อาจจะต่อกับ Zhu Yuan ตู้ถัดไปก็ได้ จากข้อมูลในตอนนี้ที่มีสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ย เราเห็นอาวุธที่เธอใช้เป็นเหมือนกระบอง2ท่อนที่ต่อได้หักได้มีไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็เดาว่าน่าจะท่าไฟฟ้านะมั้งนะและจากที่เห็นใน PV เนี่ยดูเหมือน Qingyi จะใช้วิชาศิลปะการต่อสู้แบบกังฟู ซึ่งเท่มากๆ และ 2 ตัวละครที่เหลือในทีมนี้เนี่ยตัวแรกครับเป็นหนุ่มหล่อผมสีขาวมีหูแมว ชื่อว่า Seth Lowell ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลที่มีตอนนี้เหมือนจะเป็นสายแทงหรือเปล่า เพราะมีโล่ถือด้วยนะมีถือกระบองด้วยเหมือนเป็นคล้ายๆตำรวจปราบฝูงชนแบบนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าให้เดาจากหน้าตาเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวละคร4ดาวก็ได้นะครับ และตัวสุดท้ายในเกมนี้เนี่ยชื่อว่า Jane Doe เป็นตัวละครหญิงที่ถืออะไรสักอย่างคล้ายมีดสั้นเป็นอาวุธ มีจุดเด่นที่สังเกตได้ก็คือหูของเธอนั่นเองนะ ในคำอธิบายบอกไว้ว่าตัวตนของฉันนั่นเหรอ เป็นมนุษย์สัตว์วงแมวตัวจริงเสียงจริงยังไงล่ะ นี่เลยเป็นไง โอ้โหทั้งสวยทั้งมีความเป็นแมวด้วยนะฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆ คือดูพริ้วไหวสุดๆในการเคลื่อนไหว นี่ก็คือ 4 ตัวทั้งหมดในทีมปฏิบัติการพิเศษสืบสวนคดี ที่ดูแล้วเนี่ยทีมนี้เนี่ยกำลังจะเข้ามาในเกมเร็วๆนี้ด้วยนะครับ คือโอเค patch เนี้ย1ตัวแน่นอน และ patch ต่อไปเนี่ยมีสิทธิ์มาทั้งแก๊งเลยนะ เพราะทาง Official เนี่ยคือปล่อยรูปอะไรมาครบหมดแล้วสำหรับทีมนี้ ไปต่อได้ทีมต่อไปคือทีม Section 6 นะฮะ โอ้โห ทีมนี้บอกเลยเท่มาก ตัวละครกลุ่มนี้เนี่ยเราเห็นไปแล้วในเนื้อเรื่องแวบๆ และมีโอกาสมากๆจะเข้าเกมต่อจากแก๊งแรกก่อนหน้านี้นะครับ Section 6 เนี่ยนำโดย Hoshimi Miyabi เธอเป็นหัวหน้าของ Hollow Special Operations Section 6 หรือทีมปฏิบัติการพิเศษ Hollow ส่วนที่ 6 นั่นเองนะ และยังเป็นผู้สืบทอดของนักตระกูลต่อสู้ชื่อดังใน New Eridu ด้วย ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่ข้อมูลเยอะมากแล้วในด้าน gameplay เพราะว่าตอน Beta Test เปิดให้ได้ลองเล่นไปแล้วสำหรับบางคนนะ เป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งสายโจมตีรุนแรง และใช้ดาบเป็นอาวุธ ซึ่งบอกเลยว่าแอนิเมชันนั้นเท่มากมากนะครับ ถ้าใครอยากเห็น gameplay เนี่ยก็ไปลองหาดูได้ ความพิเศษของ miyabi เนี่ยคือในเนื้อเรื่อง เธอเป็นหนึ่งใน Void Hunter ด้วย ซึ่งเป็นตัวตนระดับตำนานเลยก็ว่าได้ของเมืองเอเรดู คือสเกลพลังสูงมาก เพราะฉะนั้นเก่งโกงแน่นอนสำหรับ miyabi คือทั้งสวยทั้งเท่ถือดาบแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่ายอดนี่สนั่นกระจายแน่ๆนะตัวละครตัวนี้คนรอเยอะมาก แล้ว miyabi เนี่ยก็คือมี cutscene ในเนื้อเรื่องในเกมไปแล้วด้วยนะ ที่ออกมาฟาดไอตัว Hollow ยักษ์ใหญ่ๆที่บินได้โอ้โหอย่างเท่นะ แล้วตัวต่อไปเนี่ยก็คือ Harumasa ตัวนี้เท่มากๆ ถ้าดูจากตัวอย่างใน PV ช็อตตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาใช้อาวุธที่ดูเหมือนธนูนะ ส่วนช็อตต่อมาเนี่ยเราจะเห็นเขาแยกธนูออก กลายเป็นดาบคาตานะคู่ แล้วตอนเสียบลงฝั่งนี้อย่างเท่ คือคาดการณ์ได้เลยว่า Harumasa เนี่ย น่าจะใช้อาวุธได้ทั้งสองอย่างนี้แหละ คืออาจจะสลับโหมดได้เหมือนชาในเกนชินหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งแค่เอาธนูออกกันเป็นดาบเนี่ย ก็คือเท่เท่โฮกแล้วนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายในทีม Section 6 อันนี้เนี่ย ก็คือ Yanagi สาวแว่นสีชมพู ที่ใช้ง้าวญี่ปุ่น นางินาตะเป็นอาวุธ ถ้าใครนึกไม่ออกก็คือง้าวอาวุธประจำตัวของไรเดนโชกุนนั่นแหละนะ โดยสรุปในกลุ่มนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่เท่มาก และตัวละครเนี่ยชื่อญี่ปุ่นหมดเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นชื่อจีนนะ อันนี้เนี่ยเป็นแก๊งญี่ปุ่น ซึ่งผมเองเนี่ยก็เดาว่าทีมนี้เนี่ยน่าจะมาต่อจากทีมแก๊งที่พูดไปก่อนหน้านี้นี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบก็รอเปิดกันได้เลยนะครับ ไม่นานเกินรอแน่นอน ส่วนตัวผมเนี่ยก็เทใจให้ miyabi ไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอดูเชิงก่อน รอดูว่าเก่งแค่ไหนก่อน ไปต่อกันที่อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ 3 Son of Calydon นะครับคำคมประจำแก๊งคือ ฉันมาฉันเห็นฉันชนนะฮะโอ้โหนี่รู้แล้วว่าสายแว้นแน่นอน และแก๊งนี้เนี่ยมีตัวที่เล่นได้ออกมาแล้วด้วยนะ มี 2 ตัวด้วยกันที่เป็นตัวละครเล่นได้นะปัจจุบันก็คือน้องไปเปอร์กับน้องลูซี่ เป็นตัว4ดาวทั้งคู่เลยยังไม่มี 5 ดาวนะครับ ตัวละครในแก๊งเนี่ยมีความน่าสนใจก็คือเป็นแก๊งเน้นขับรถซิ่งเป็นหลักและมีรถบรรทุกด้วยนะ ซึ่งใน PV เนี่ยช็อตแรกๆเราจะเห็นตัวละคร3ตัวด้วยกัน คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเรารู้แล้วว่าคือน้องลูซี่ แต่มี2คนที่เหลือด้านข้างเนี่ยเป็นตัวละครใหม่ครับ เป็นตัวละครชายผมเขียวๆใส่แว่นดำเนี่ย1คน และตัวละครหญิงผมสีขาวอีกคนหนึ่งที่อาวุธเนี่ยเหมือนเป็นปืนไฟหรือสักอย่างนี่แหละนะ แล้วก็มีอีกช็อตหนึ่งใน PV ช็อตต่อมาเนี่ยเผยให้เห็นตัวละครหญิงอีก1คน ซึ่งดูจากท่าทางแล้วเนี่ยมีโอกาสเป็นหัวหน้าแก๊งนี้ด้วยนะ ข้างๆเนี่ยก็เหมือนมีอาวุธวางอยู่ด้วย เป็นดาบมือเดียว ส่วนหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนโล่ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยโอ้โหโผล่มาแป๊บเดียวแต่ว่าดูสวยเท่มาก ยังเดาไม่ออกว่าเป็นธาตุอะไร แต่โดยรวมแก๊งนี้เนี่ยคือขวัญใจสายแว้นแน่นอนนะ พาหนะทุกแบบเนี่ยมาครบเลย ทั้งมอไซค์และบรรทุก <laughs> ใครที่เป็นสายนี้เนี่ยก็สามารถรอเปิดได้เลยนะฮะ และมาถึงกลุ่มสุดท้ายที่มีข้อมูลในตอนนี้ ซึ่งน่าจะเป็นกลุ่มที่สเกลพลังสูงสุดในเรื่องตอนนี้แล้วครับ ก็คือ Void Hunter เป็นฉายาที่นายกปัจจุบันของอาริดูเป็นคนตั้งให้ คือกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มคนสำคัญคล้ายๆเป็นปูชนียบุคคลเลย บุคคลสำคัญในการพิชิตภัยพิบัติ และปกป้องเมืองเอาไว้ได้ ในสมัยแรกๆที่เกิดภัยพิบัติ Hollow นะ มาดูกันดีกว่าว่ามีใครบ้าง คนแรกของคลิปนี้เลยนะก็คือผู้นำตระกูลโฮชิมิรุ่นที่ 3 ผู้โค่นบิชอปหรือมุขนายกเอ็กซอติสด้วยตนเอง โอ้โหเป็นไง คนนี้ก็พูดไปแล้วด้วยนะ มีกลุ่มก่อนหน้านี้ก็คือ miyabi นั่นเองนะครับ คือนอกจากจะเป็นหัวหน้าทีม section นั้นแล้วนะครับ ยังเป็นหนึ่งใน Void Hunter ด้วย คือบอกเลยว่าโกงแน่นอนนะสเกลพลังในเนื้อเรื่องโกงมาก เพราะฉะนั้นในเกมเนี่ยก็คาดหวังได้ว่าน่าจะเป็นตัวที่เก่งมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ 2 คนต่อไปมีชื่อว่า Sunbringer เป็นประธานบริหาร Marcel Group ในขณะนั้น ผู้กำจัด Hive Lord Hollow บนท้องฟ้าสำเร็จ และเป็นผู้คิดค้นแบงบูด้วยนะสุดยอดมากๆนะครับ และใครที่เคยเล่น Honkai Impact มาเนี่ยหน้านี้เนี่ยก็น่าจะทำให้นึกถึงใครบางคนด้วยนะด้วยสีของตานะอันเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเองนะฮะ และ 3 คนต่อมานะครับคนที่3ชื่อว่าเอสเป็นตัวละครชายที่ดูลึกลับแห่งสมาคมนักสืบ เขาเป็นหัวหน้าทีมจอยรัสผู้ทะลวงเขาวงกตของเทพเจ้าเพียงลำพัง และสร้างแบบแผนเส้นทางสำรวจ Hollow มาตรฐานขึ้นมาโอ้โหคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นบรรพบุรุษของนักสำรวจ หรือบรรพบุรุษของ Proxy เลยก็ว่าได้นะนี่ไง แล้วก็นี่เลยนะครับ4 5 6นะครับอีก3คนมาพร้อมกันนะครับได้แก่พันเอกไวค์กับพันโทแดนแห่ง Guard of Steps นะฮะ ซึ่ง2คนนี้เนี่ยก็ดูหน้าตาเนี่ยคุ้นๆนะสำหรับใครที่เคยเล่น Honkai Impact มาเนี่ยก็อาจจะละม้ายนึกถึงคนบางคนในเกมนั้นเช่นกันนะ <laughs> ซึ่งแน่นอนต่อให้ไม่เคยเล่น Honkai Impact เนี่ยหน้าตาดูสวยงามนะดูดีเลยและคนสุดท้ายเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้าง Falcon High นะทั้ง3เนี่ยได้ร่วมมือกันขับไล่ Dark War ออกไปไกลถึง37กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งอันนี้คือข้อมูลที่ในคลิปบอกมานะผมก็ไม่แน่ใจว่า Dark War เนี่ยคืออะไรแล้วก็ออกไปไกลถึง37โลแล้วยังไงต่อนะแล้วมันจะเข้ามาใหม่หรือเปล่านะอันนี้ก็ติดตามชมเนื้อเรื่องเกมนี้ต่อไป และคนที่7คนสุดท้ายเนี่ยมีชื่อว่าศาสตราจารย์ อาร์คผู้ก่อตั้งสถาบันเฮลิออสนักวิชาการที่เปิดเผยลักษณะพิเศษของ Hollow ส่วนใหญ่ได้สำเร็จ ปัจจุบันเนี่ยเขาได้เข้าสู่ Hollow Zero เพื่อค้นหาความจริงของภัยพิบัติและยังไม่กลับออกมาเลยนะไม่รู้ว่าหายไปแล้วหรือเปล่านะ ก็นี่แหละคือ 7 ตัวละครในกลุ่ม Void Hunter ซึ่งสเกลพลังเนี่ยจะเวอร์กว่าตัวอื่นกลุ่มอื่นหน่อย เป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ อาจจะคล้ายกับ 7 เทพอาร์คอนในเกนชินอะไรประมาณนั้นแหละ หรือถ้าเป็น Star Rail ก็อาจจะอยู่โซน Emanator อย่างเงี้ยนะ ซึ่งตัวละครแนวนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มจะโกงทุกตัวแน่นอน ใครที่ชอบตัวละครแนวๆเนี้ยสเกลพลังเวอร์เนี่ยก็สามารถรอกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ และนี่แหละก็คือข้อมูลทั้งหมด 16 ตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าเกมมาในอนาคตของ Zenless Zone Zero ใครที่เล็งตัวไหนไว้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวละครอย่างที่บอกไปคือเทใจให้ miyabi ไปแล้วนะครับ แล้วก็ Zhu Yuan เนี่ยก็จะลองเปิดอยู่ในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้อาจจะได้เห็นคลิปเปิดกาชาของเกม Zenless Zone Zero ในช่องของเรานะครับใครอยากให้เปิดเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะ และอยากดู topic ไหนอีกของทั้ง 3 เกมเลยนะเกนชิน Star Rail Zenless Zone Zero เนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ได้นะครับผม วันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูมันจบถึงตอนนี้ ก็หวังว่าจะได้ความหวือหวาเพลิดเพลินกันไปนะ <laughs> ความอะไรดีนะ แล้ววันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย